สวัสดีครับ พบกับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้จะมารีวิว power box นะครับ ขนาด 300 แอมป์อันนี้ลูกค้า AC Power นะครับ พี่ส้มเช้งสั่งประกอบนะครับ ตามสเปคที่ต้องการ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กันก่อน ตัวนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่ขนาด 300 แอมป์นะครับ BMS 150 แอมป์นะครับ นะ แล้วก็มีตัว วัด แอมป์วัดโวลต์วัดปริมาณการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น MPPT นะครับ ชาร์จไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มีแต่แบตแล้วก็ BMS แล้วก็มี balance อยู่ balance น่าจะอยู่ฝั่งตรงนี้ เห็นไฟแวบๆ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูภายนอก ภายนอกก็จะมีสวิตช์ main นะครับ ตัวนี้ที่ชาร์จไฟบ้าน ตัวนี้เป็นแบบกันน้ำหมดเลยนะครับ ตรงนี้ที่ชาร์จโซลาร์เซลล์แล้วก็หน้าจอ หน้าจอเนี่ยเป็นตัว ของรถบ้านเลยครับ ตัวนี้เกรดดีมาก เพราะว่าความผิดพลาดแค่ 1%ผมถ่ายกลับกันแล้วกันนะ นี่ แค่ 1%นะครับ บวกลบ 1% accuracy นะครับ ตัวนี้ถือว่าแม่นยำมากๆนะครับ รถบ้านยี่ห้อดังๆ ใช้กันนะครับ ก็จะค่อนข้างแพงสักนิดหนึ่งตัวนี้ กล่องเนี่ยน้ำหนักประมาณ 23-24 กิโลกรัมนะครับกล่องนี้เป็นแบตเตอรี่อย่างเดียว built-in ค่อนข้างที่จะบอกว่า safety เรื่องกันน้ำนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นชุดกันน้ำชุดกันน้ำหมดเลยนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ข้างใน safety เรื่องกันน้ำไว้ให้แล้ว แต่ว่าก็โดยรวมอยู่ประมาณสัก 95% ในการกันน้ำนะครับ เพราะว่ามันมีการเจาะ เล็กๆน้อยๆบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ 100%นะครับ ด้านข้างก็จะมีตัว Edison Edison ตัวนี้ต่อมาอีกกล่องหนึ่งเพื่อเอามาใช้งานในกรณีที่ใช้ inverter นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่ built-in ในเรื่องของไฟ 220 โวลต์ จุดบุหรี่ 12 โวลต์ USB PD นะครับ USB Quick Charge 3.0 ช่องสำหรับ เสียบปลั๊ก 12 โวลต์โทษที 220 โวลต์ไปใช้งาน อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ด้านในก็ จะเก็บอุปกรณ์สายเรียบร้อย ตรงนี้มีเป็นรางปลั๊ก เอาง่ายๆ คือเรียกว่ารางปลั๊กแล้วกันครับ ใช้กับกล่องนี้ในกรณีที่ เราไม่ต่อ กล่องนี้นะ เราต้องการที่จะใช้ จุดบุหรี่ USB ต่างๆ เราก็สามารถที่จะ เปิดช่องนี้มานะครับ แล้วก็เสียบ Quick Connect เข้าไปเป็น P-Con เห็นไหม ก็ใช้งานได้เลย นี่ครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งถ้าเราไม่ต่อ 220 โวลต์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องต่อ แล้วก็สามารถที่จะใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้ลากขึ้นเต็นท์ได้ เพราะว่าสายตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ให้ไป 4 เมตร 4-5 เมตรประมาณนั้นนะครับโอเคตัวนี้จบแล้ว ก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวชาร์จ ตัวนี้ ชาร์จตัวนี้ก็ เสียบเข้ากับจุดเดียวกับจุดใช้นะครับ เหมือนกัน เสียบเข้าจุดนี้สีขาวนะครับ จุดเดียวกัน ตัวนี้ก็ไปชาร์จไฟบ้าน ฝั่งนี้เสียบไฟบ้านนะครับ ขนาด 20 แอมป์ 14.6 โวลต์นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นสายที่สำหรับเสียบไฟบ้าน ด้านในก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นส่วนของ สายโซลาร์เซลล์ นะ ฝั่งนี้ต่อกับเข้ากับตรงนี้ เห็นไหมสีมันจะเหมือนกัน P-con เอาขั้วใหญ่ขึ้น เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนคลิกหนึ่งแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น แล้วก็หมุนกลับก็คือถอดออก อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ตัวนี้สูงสุดได้ 20 แอมป์นะครับ โวลต์อยู่ที่ 50 โวลต์นะครับ ด้านในก็เป็น built-in พัดลม ตัวนี้เป็น inverter pure sine wave ขนาด 2,000 วัตต์ของ Suer นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมต่อสายตัวนี้เข้ากับ กล่องของ inverter นะครับ แล้วเดี๋ยวลอง ทดสอบการใช้งาน ด้านบนก็จะมีสวิตช์เป็นสวิตช์ DC กับสวิตช์ AC สองอัน เปิดสวิตช์ AC DC เปิดคู่กันเลยก็ได้ ถ้าใช้งานพวก USB พวกนี้ด้วย นะครับ AC ถ้าไม่ใช้ก็ควรปิด ปิดสวิตช์ไฟก็จะดับนะครับ นะเปิดสวิตช์เดี๋ยวทดสอบการใช้งานจาก เครื่องทำความร้อน เครื่องเป่าความร้อนนะครับ ตัวนี้ 1,800 วัตต์ เสียบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องทำความร้อน เครื่องเป่าความร้อนดูว่า กระแสตัวนี้จะขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้ on inverter ยังไม่ได้เปิด ระบบ หมายถึงว่ายังไม่ได้กดใช้งานของตัวเป่าความร้อนนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.8 แอมป์นะครับ มันจะขึ้นลบเห็นไหม ลบ 0.8 แอมป์ 12 วัตต์ ใช้ได้ 99.59 ชั่วโมง ถ้าผมเปิด ตัวทำความร้อนจะมี 2 ขีดนะ ขีดล่างปุ๊บ กินกระแสไฟอยู่ที่ 82 แอมป์หรือ 1.1 กิโลวัตต์นะครับ ใช้ได้ประมาณ ให้มันอยู่นิ่งก่อน 20 ชั่วโมง นะฮะ ก็ขึ้นไม่ถึงแล้ว 16 พอความร้อนมาทำความร้อนเยอะขึ้นมันก็ชั่วโมงมันก็จะลดลง เพราะว่าขดลวดมันจะกินความร้อนได้ประมาณ 10 ชั่วโมง ตอนนี้ 8 ชั่วโมงแล้ว 7 ชั่วโมง ก็จะเพิ่มลงเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ ชั่วโมงในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองปรับไปที่ 2 ขีด กินอยู่ที่ 140 แอมป์ 1.7 กิโลวัตต์ โอ้โห กินเยอะมาก สุดยอด เครื่องเป่าความร้อน หัวไหม้ ร้อนมากครับ 1,800 วัตต์ นะ 140 แอมป์นะครับ 1.7 กิโลวัตต์ นี่วางแล้ว เห็นไหมก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆตัวนี้ก็จะบอกแอมป์ที่เหลือเปอร์เซ็นต์ที่เหลือชั่วโมงที่สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้อัตราการกินกระแสไฟ กินไปเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม ก็ 220 โวลต์กินสุดๆนะครับขนาดแบต300 แอมป์เปิดไดร์เป่าความร้อนแป๊บเดียวนะครับ นะอันนี้ก็จะมีพัดลมอยู่ข้างๆด้วยระบายความร้อนในเรื่องของ inverter นะครับกล่องนี้จะกันน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเจาะเรื่องของพัดลมระบายความร้อน เห็นไหม น้ำหนักกล่องนี้ไม่เยอะประมาณ10 โลถ้า built-in ตัวนี้เข้าไป นะครับก็ นี่ เรียบร้อย มีการทดสอบข้างในก็ built-in สวยงามนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหม นะครับ safety สวยๆไปเลยนะครับ ปิด ดูมุมนี้ กล่องสีดำนะครับ พวกนี้กันน้ำ ช่วยในการกันน้ำก็ไม่ 100% นะครับ ระดับหนึ่ง พวกแบตเตอรี่ก็แนะนำหลีกเลี่ยงเรื่องของน้ำถ้าน้ำขังน้ำอะไรก็รีบเอาเทออกตากให้แห้งไม่งั้นเดี๋ยวแบตมันจะลัดวงจรนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับมารีวิวคร่าวๆ ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ